ชมรมพัฒนาธุรกิจและทรัพยากรมนุษย์ของเรานะครับ ยินดีมากครับสำหรับงาน Asia Top Award ครั้งที่ 3 ในปี 2024 นี้นะครับ ได้รับการตอบรับมากมายฮะไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชน แฟนคลับ หรือบรรดาสปอนเซอร์ที่น่ารักทั้งหลายนะฮะที่พร้อมก้าวเข้าไปสู่เอเชียด้วยกันนะครับ
ค่ะพี่ปิ่นโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนงาน แล้วก็มารับรางวัลนะคะ Asia Top Award ค่ะ
ครับ
2024ค่ะ
ครับ
ดีใจนะคะ ที่มีโอกาสได้รับรางวัลนี้ค่ะ เพราะว่าเราก็ทำมาถึง 24 ปีแล้วค่ะ จนถึงปัจจุบันนะคะนับตั้งแต่คลินิกสวยงามจนถึงโรงพยาบาลเลอลักษณ์ก็ 24 ปีแล้วค่ะ ก็ทำมาด้วยความ พัฒนาความสวยแล้วก็ความปลอดภัยนะคะ ในโรงพยาบาลมาตลอดค่ะ ก็ดีใจที่ได้รับรางวัลครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะไมค์นะคะจาก Memory Wellness Center นะคะ วันนี้ก็ดีใจมากนะคะที่ได้รับรางวัลนะคะ The Best Destination of Anti-Aging and Disease Center นะคะ ก็เป็นเรื่องศาสตร์ชะลอวัยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือในประเทศไทยนะคะ ก็คือก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มตัวนะคะ
ครับ
ก็คือในเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยก็คือมีบทบาทเข้ามานะคะ ในเรื่องของการทำให้เซลล์อ่อนเยาว์นะคะ reverse age ให้เซลล์กลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาว ซึ่งจริงๆแล้วเซลล์เราสามารถอยู่ได้ถึง 120 ปี ถ้าเราดูแลดีๆนะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เอเชียนะคะหันมามองประเทศไทยนะคะว่าเราสามารถที่จะดูแลนะคะคนทั่วเอเชียแล้วก็ทั่วโลกที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการดูแลสุขภาพให้อ่อนเยาว์แล้วก็อายุยืนแบบสุขภาพดี
ครับผมนายแพทย์จิรวีจันทานุกูลนะครับกับคุณปานิสาวิชาชัยนะครับก็มาจาก Meditime Clinic นะครับของเราก็เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มีโอกาสมารับรางวัลแล้วก็มาเข้าร่วมงานนี้นะครับงานก็จัดดีมาก location ดีมากชอบมากนะครับดาราก็สวยๆหล่อๆทั้งนั้นก็อยากฝากไว้ก็เห็นด้วยครับว่าคือตอนนี้เราจริงๆเราเป็นผู้นำนะด้านการแพทย์ในเอเชียนะครับคือในด้าน
ครับ ครับ ขอบคุณครับ <chuckles> ครับ
SEA เนี่ยคือเราเนี่ยเป็นผู้นำเลยใน AEC นี่เราพูดได้เลยว่าเราเป็นเบอร์หนึ่ง
ครับ
นะครับก็เลยอยากใช้โอกาสเนี้ยในการที่เราแบบแค่กระตุ้นให้ทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้มองแค่ประเทศไทยนะครับคือเราต้องเป็นศูนย์กลางของทุกที่นะครับก็เรามั่นใจว่าเรามีมาตรฐานความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความสามารถพอนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านแพทย์หรือบุคลากรเนาะนะครับก็ขออนุญาตฝากไว้
รู้สึก ภูมิใจมากเลยครับที่แสดงต่างชาติจากครั้งก่อนๆมาอาจจะฝากวิดีโอหรืออะไรพอเราสร้างความเชื่อมั่นในการเติบโตของงาน ปีนี้ก็ได้รับการตอบรับที่เขาบินให้เกียรติบินมาร่วมงาน ยังมีศิลปินชาวไทยด้วยนะครับ ที่สร้างชื่อเสียงในเอเชีย อย่างคุณไม้พิรัชต์พี่กอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่น้องออมสุชา
พี่อย่าใกล้คุณแม่เดี๋ยวเป็นหวัด
น้องโมมนชนก และอีกหลากหลายท่านเลยฮะที่ยังเอ่ยไม่หมดนะฮะทุกคนให้เกียรติกับทางชมรมเรามากครับ เดินทางมารับด้วยตัวเอง ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะมีพี่หน่องอรุโนชาอะไรอย่างเงี้ยฮะให้ท่านน่ารักมากครับรางวัลการต่างๆเนี่ยทางผมเนี่ยก็จะคัดเลือกคือ เราเน้นเอเชีย เหมือนนักแสดงเนี่ยเราต้องดูว่า reference แต่ละท่านเป็นยังไง ตอนแรกๆเนี่ยผู้ช่วยต้องคัดชื่อมา แล้วก็พร้อมประวัติพร้อม ผลงาน แล้วเราก็มาคัดกรองดูว่ากระจายดูว่าอันไหนไม่ให้ซ้ำกัน อันไหนให้มัน make sense กับตำแหน่งที่ได้หรือรางวัลที่ได้รับ ก็อยากจะฝากถึงทุกองค์กรนะครับ ไม่ว่าอุตสาหกรรมใด ๆ ของประเทศไทยเรานะฮะอยากให้หันมาช่วย ผนึกพลังการสามัคคีกันแล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนนะฮะ อันเนี้ยเป็นหนึ่งองค์กรที่สำหรับวงการบันเทิง แต่เราก็ไม่ทิ้ง ธุรกิจต่างๆที่มา Impact ด้วยกัน แล้วก็อยากก้าวหน้าไปด้วยกัน ก็ฝากงาน Asia Top Award ในครั้งต่อไปในปีต่อไปนะฮะ ซึ่งรับรองว่าจะใหญ่ขึ้น แล้วก็อาจจะมีการ เพิ่มชื่อเพิ่มบริบทอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกพี่น้องสื่อล่วงหน้านะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ดรแมตตี้นะครับ หมอพงศ์วรภาสจิรันพนุวิทย์นะครับปัจจุบันก็ทำคลินิกเสริมความงามครับ
ครับ
ที่อีเดนอยู่ 4 สาขาครับ แล้วก็ทำอีกหลายธุรกิจเช่นธุรกิจน้ำดื่ม
ครับ
แล้วก็ธุรกิจเหมืองแร่ครับ ก็ เราจะมีโปรเจกต์ร่วมกันดีๆกับทางแทนกายแมเนจเมนต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะครับว่าโปรเจกต์อะไร
ครับผมสวัสดีนะครับผมหนักแน่นนรินทร์โชตินะครับตอนนี้ก็เป็นนักแสดงนะครับแล้วก็โปรดิวเซอร์ซีรีส์นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทแทนกายแมเนจเมนต์นะครับผมก็ครอบคลุมทั้งงานทางด้านบันเทิงแล้วก็ต่างประเทศครับผม
สวัสดีครับทุกคนก็ผมชื่อซีเจไรนะครับ เป็นนักธุรกิจ แล้วก็มีบริษัทก็คือเกี่ยวกับเรื่อง one stop service นะครับ เราดูแลหลายๆธุรกิจต่างประเทศ นักลงทุน แล้วก็พวก entrepreneur แล้วก็ สำหรับผมกับ partner ของผมนะครับที่มาวันนี้ก็แนะนำตัวนี้
Short introduction.
Yeah.
Okay, สวัสดีครับ everyone. Hello. My name is Max Kleine. I'm Rong Patang Wong Sirine Group.
<laughs>
And yeah, we are a diversified company with multiple business units, but also active in the media and PR industries. Yeah.
โอเคก็ที่เขาแนะนำมาแล้วก็คือเขาชื่อ Max Klein นะครับก็คือเป็นรองประธานของบริษัทผมนะครับแล้วก็เขาก็ดีใจด้วยที่มาในงานวันนี้แล้วก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ <laughs> วันแรกของเราที่มาออกสื่อนะครับ
อ๋อในงานนะครับจะมีไฮไลท์เด็ดๆหลายอย่างเลยนะครับจะมีศิลปินนะครับเดินทางมาจากอเมริกาแล้วก็ซื้อลิขสิทธิ์เพลงโรรี่มาโชว์เป็น4ภาษานะครับแล้วก็จะมีโชว์จากศิลปินไทยเราด้วยวง Exile ชมรมเราเนี่ยใช้เวลาคัดเลือกนานมากขับเคี่ยวนานมากแต่ว่าไม่อยากให้มันเป็นแบบรางวัลที่มันเยอะมากมายครับทางเราก็เลยคิดว่าสำหรับ ด้านวงการบันเทิงหรือนักแสดงที่สู่เอเชียเนี่ยเราก็จะมีให้ 25 รางวัล ส่วนทางด้านนักธุรกิจหรือว่าองค์กรต่างๆรวมไปถึงภาครัฐเนี่ยก็อีก 25 รางวัล ซึ่งมันจะน้อยมากสำหรับการจัดประกาศรางวัลนะฮะตัวผมเนี่ย ในฐานะเป็นประธานชมรมเนี่ยเราก็อยากให้มันมีแบบความ สตรองความเข้มแข็งเนาะในการที่จะมอบรางวัลให้แต่ละสาขามันก็เลยจะน้อยหน่อยไม่คาดหวังอะไรมากแต่เราตั้งใจสุดๆในการทำงานนี้ให้เกิดขึ้นเพราะว่ายินดีมากที่ได้มี partner นักธุรกิจคือเป็น คนรุ่นใหม่นักธุรกิจรุ่นใหม่ซึ่งไม่ได้แก่เหมือนผมไงเพราะฉะนั้น <laughs> ทุกคนเนี่ย เป๊ะทั้งองค์กรแบบศักยภาพคุณวุฒิอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็เลยอยากจับมือแล้วก็ก้าวไปสู่ด้วยกัน ในของเอเชียเนาะ
อืมใช่
ครับ
ก็ ที่ทางชมรมนะครับได้มาชักชวนตอนแรกก็ดูวัตถุประสงค์ในการจัดงานก่อนครับว่า
ครับ
จัดไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยครับเห็นว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังส่งเสริมเรื่องของการซอฟต์พาวเวอร์ครับก็
ครับ
การใช้วัฒนธรรมทางด้านสื่อศิลปินแล้วเราคิดว่าของประเทศไทยของเรามีดีอย่างเงี้ยครับเราสู่เอเชียได้เราก็เลยสามารถแบบเชิญศิลปินจากทั่วเอเชียเงี้ยครับมารับรางวัลแล้วก็ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยก็เลยแบบว่าอยากสนับสนุนในงานนี้ครับ
ก็คือฝั่งเราที่ผมบอกเราก็เป็น partner ส่วนหนึ่งที่นี่นะครับแล้วก็การ์ดที่นี่ก็คือเป็นส่วนของเราด้วยในที่ธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับก็ฝั่งบริษัทเราก็ดูแลหลายๆธุรกิจต่างประเทศแล้วก็พวกนักลงทุนแล้วก็ ติดต่อมาเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง entertainment อยู่แล้วนะครับที่เราอยากสนับสนุนประเทศไทยให้มันพัฒนาไปถึงต่างประเทศได้นะครับแล้วก็วันนี้ก็ดีใจมากและตื่นเต้นด้วยแหละครับที่มาในงานรวมงานนี้
ครับ
แล้วก็ภูมิใจด้วยที่ สนับสนุนผู้จัดด้วยนะครับ แล้วก็ what else?
Oh yeah, so yeah, we are happy to partner with Asia Top Awards this year, and I think it's a great event with great actors, which are really worthy of support. Yeah, rising stars here,
อืม
and also yeah, with our own activities in the media industry. So that's a really good synergy. Yeah, and we're also happy to provide the security services tonight. Yeah, and some media and PR support. Yeah.
ก็คือผมก็บอกคล้ายๆกันนะครับ ก็คือพวกเราก็ตื่นเต้นมากที่เรามาสนับสนุนในงานนี้ แล้วก็ provide our service ด้วยนะครับในงานนี้ที่เป็น partner แล้วก็ภูมิใจด้วยที่เป็น partner ในงานนี้ครั้งแรกของเราด้วยนะครับ แล้วก็จะพยายามแบบทำดีที่สุด แล้วก็สนับสนุน ถึงเรื่องวงการนี้ให้มันไปไกลได้ถึง โอเคนะครับ
ไม่กดดันครับ ถือว่า ภูมิใจฮะที่ว่าพันธมิตรแต่ละท่านหรือสื่อมวลชนหรือเหมือนที่บอกฮะว่ากระทั่งผู้เข้ามาร่วมรับรางวัลหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ มันทำให้เรารู้สึกไม่กดดัน แล้วก็อยากที่จะพัฒนาแล้วก็active ในปีหน้าให้มันยิ่งใหญ่แล้วก็ดีมากขึ้นกว่าเดิมครับ
Facebook เลยครับผมชมรม
ครับ
พัฒนาธุรกิจและก็ทรัพยากรมนุษย์ครับผม
ครับทั้งเพจ
ทางเพจ Facebook เลย
Facebook ด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่ม TikTok เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ติดตามได้ทุกบริษัทของ partner นะครับ ก็จะมีข่าวของงานนี้ฮะร่วมลงอยู่ในแฟนเพจหรือ Facebook ของทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะแจ้งไปทางสื่ออีกครั้งนะครับ
เมตานิวครบสดทุกข่าว